สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะไม่มีวอลเลย์บอลทีมชาติหญิงให้ได้รับชมกัน แต่ก็เป็นเวลาของฝ่ายชายครับ ที่ได้โชว์ฝีมือได้โชว์ฟอร์มกันทั้งรุ่นเล็กเลย ล่าสุดแอดมินก็จะมาพูดถึงความปังของกองเชียร์ชาวไทยของเราครับ สิ่งนี้ทำให้ FIVB มีอึ้งแน่นอน แล้วก็การันตีกองเชียร์ของเราเลยครับว่า มีความชื่นชอบทั้งวอลเลย์บอลหญิงและวอลเลย์บอลชายเลย ล่าสุดดูจากการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอล U21 ชิงแชมป์โลกของ FIVB ในเพจหลัก ต้องบอกเลยว่ายอดวิวทีมไทย สามารถสร้างสถิติทำยอดวิวสูงสุดในขณะนี้ครับ โดยมียอดวิวไปกว่า 400,000 วิว ถือว่าเป็นยอดวิวที่เยอะมากๆเลยครับ สิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ ที่การันตีกองเชียร์ชาวไทยของเราได้เป็นอย่างดีว่า มีความชื่นชอบคอยตามเชียร์คอยซัพพอร์ตทั้งวอลเลย์บอลไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย แต่ผู้หญิงวอลเลย์บอลของเราก็อยู่ในระดับโลก ในขณะที่ทีมชายก็เป็นกำลังใจให้ครับ เราเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งทีมไทยสามารถสร้างระบบต่างๆจนฝีมือขึ้นมาอยู่ในระดับโลกได้ แฟนๆกองเชียร์ชาวไทยก็คงจะได้เชียร์กันอย่างมีความสุขแน่นอนครับ กระแสคงสุดปังไม่น้อยไปกว่าทีมหญิงเลย สู้ๆครับพัฒนากันต่อไป สิ่งนี้ทำให้เราเห็นแล้วว่ากองเชียร์ชาวไทยก็พร้อมที่จะซัพพอร์ตวอลเลย์บอลทีมชาติชายของเราอย่างล้นหลามเช่นเดียวกัน